เหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นกับสามชีวิตของพนักงานสอนขับรถยนต์ค่ะที่เรียกว่าเอาชีวิตรอดออกมาจากรถคันหนึ่งนะคะหลังจากที่รถยนต์คันที่เขากำลังขับอยู่เกิดไฟขัดข้องลุกพรึบวอดทั้งคันค่ะ นี่เป็นช่วงนาทีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะที่ทางเจ้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะและก็หน่วยกู้ชีพคีรีน้อยเข้ารับเหตุเพลิงไหม้รถเก๋งบนถนนลพบุรีราเมศเส้นทางหาดใหญ่สงขลาสายใหม่ในพื้นที่บ้านท่านางหอมหมู่หกตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฝั่งขาเข้าตัวเมืองสงขลาค่ะ โดยพบว่ารถกำลังเกิดเพลิงไหม้เป็นรถคันที่ประสบเหตุก็คือรถเก๋งนิสสันมาร์ชสีบรอนซ์เงินทะเบียนขอไข่ต่อเต่า สี่ศูนย์หนึ่งเก้า สงขลาค่ะซึ่งเป็นรถของบริษัทสอนขับรถยนต์แห่งหนึ่งโดยพบเพลิงได้ลุกโหมไหม้รถทั้งคันอย่างรวดเร็วนะคะพร้อมทั้งมีเสียงปะทุของเครื่องยนต์กับยางรถยนต์ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำอยู่ครู่หนึ่งเพลิงจึงสงบแต่รถก็เหลือเพียงซากแล้วนะคะส่วนผู้ที่นั่งมาในรถจำนวนสามคนก็สามารถหนีรอดเอาชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย สอบถามนายพิเนศขุนเจริญอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นคนขับและก็เป็นครูสอนขับรถให้การค่ะว่าขณะเกิดเหตุได้ไปรับพนักงานผู้หญิงสองคนที่อำเภอหาดใหญ่ก่อนจะเดินทางไปยังบริษัทที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาแต่ขณะขับรถอยู่ดีๆเขาบอกว่าเครื่องยนต์ก็เกิดอาการวูบคล้ายกับจะดับเร่งเครื่องก็ไม่ขึ้นจู่ๆที่ปัดน้ำฝนก็เด้งขึ้นเองเฉยๆค่ะแล้วก็มีเสียงแตรดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเขาเอะใจค่ะจึงรีบจอดรถแล้วก็พากันออกมาดูจากนั้นครู่เดียวค่ะก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องแล้วก็เกิดเป็นไฟลุกพรึบขึ้นมาทันทีค่ะส่วนสาเหตุก็บอกเบื้องต้นนี่น่าจะมาจากระบบเครื่องยนต์มีปัญหาแต่ว่าโชคดีนะคะที่ขณะช่วงเกิดเหตุเนี่ยพวกเขาลงมาจากรถพอดีแล้วก็ออกมาได้ทั้งหมดอย่างปลอดภัยค่ะ